สวัสดีครับผมบูมงายนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำซีรี่ย์อยู่บ้าน14วันนะฮะ ผมก็จะมาแนะนำเกม 14 เกม 14 วันนะครับ เพื่อทำให้การอยู่บ้านมันไม่น่าเบื่อนะครับ อยู่บ้านช่วยชาติ ประเทศจะได้ โควิดหายไวๆนะครับ เกมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นเกม แนวซอมบี้ Survival นะฮะ เราจะเป็นคน ก็ เกมมันก็จะให้สู้กับ ซอมบี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ซอมบี้มันมีเยอะขนาดไหน อย่างซอมบี้สัก 60% หรือ 40% อะไรก็ ว่าไปครับ เกมนี้ผมรู้สึกว่าเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ได้เลยนะครับ มีใครคิดแบบผมไหมครับว่า โควิดในตอนนี้เหมือนกับ เชื้อไวรัสซอมบี้เลยนะฮะ มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่ผมดูอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า เรื่องอะไรเหมือนกันผมจำไม่ได้ โอเคครับ เราก็จะ เกิดในที่ที่หนึ่งแล้วแต่มันจะสุ่มให้นะครับ เราก็ต้องฟาร์มของ หาอาวุธหาอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ เจอซอมบี้แล้วหนึ่งตัว ผมขอหาของก่อนดีกว่า ขอขุดไปที่อื่นก่อน <laughs> กำลังขุดซอมบี้แม่งขึ้นมาเฉยเลย บ๊ายบายซอมบี้ ออกมาแบบโคตรหน้าด้าน เดี๋ยว ทำไมรู้สึก เหมือนมันเป็นที่ซ้ำวะ เขตสีแดงคือเขตที่ซอมบี้เยอะนะครับ หลอดเลือดสีเขียวก็คือเลือดของเรานะครับ ส่วนหลอดสีเหลืองจะเป็น หลอดอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหมด เลือดมันจะค่อยๆค่อยๆลดเรื่อยๆ โอเค เจออาวุธละ แล้วก็สามารถยิงซอมบี้ตีซอมบี้ให้มันตายได้นะฮะ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนอีกแล้ว ตีแม่งเลย ทำไมผมยิงไม่โดนวะทุกคน ทำไมผมยิงไม่โดน อ๋อ ยิงผิดทางเฉยเลย ปืนนี้มันไม่มันอะทุกคน นี่เลย พยายามเล็งหัวมันนะฮะ มันจะตายก็ต่อเมื่อหัวมันขาด ทำไมมัน ยิงจากลูกซองซะส่วนใหญ่วะ เอาผมจะทิ้งลูกซอง อะไรวะเนี่ย ไปหยิบอย่างอื่นเฉยเลย เดี๋ยว ซอมบี้มึงไม่มีแขน เมื่อกี้จะทำอะไร โอเคครับ ซอมบี้จะตายเมื่อหัวขาด แล้วก็ไปที่ที่อื่นนะครับ ไปเมืองอื่น ซอมบี้มาอีกละ ชนมาก <laughs> ชนทีเดียวหัวขาดเลย ลืมไปอีกอย่างนะครับ ถ้าจะเล่นเกม พูดยังไงดีล่ะ เกมค่ายนี้มันมีหลายเกมนะฮะ มันมีหลายโหมดมากเลย จะเป็น WWE ก็มีนะฮะ อยู่ในโรงเรียนก็มี โหมดติดคุกก็มี อยู่ที่เราจะเลือกโหลดโหมดไหนมานะครับ เราสามารถพิมพ์หาได้ใน Play Store ตามใจเราเลย เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มของก่อนนะฮะ เราก็สามารถ ตีต้นไม้ ตีหิน ตีพุ่มไม้ได้ฮะ แล้วมันจะ สุ่มของออกมาว่ามันจะ drop ได้อะไร อย่างอันนี้ก็ได้เป็น ใบไม้แล้วก็ข้าวโพดนะครับ โอเคครับ ผมเจอซอมบี้อีกแล้ว ยิงมัน อย่างที่บอกครับ พยายามเล็งหัว <laughs> หัวขาดเลยทีเดียว ขาขาด เกิน เอาผมจะยิงไปต่อยเฉย แขนขาดฮะ เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะ กระสุนหมดครับ หาอาวุธอย่างอื่นมาฆ่ากับมันก่อน สวยเลยเจอเคียว <coughs> ต้นไม้มันเกะกะทุกคน ผมตีมันก่อนดีกว่า โอเคครับ หัวมันขาดเรียบร้อย เกมนี้ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีหลายๆที่ให้ไป แล้วก็ เลือกได้เลยครับว่าจะไปที่ที่ไหน จะทำอะไร จะเอาชีวิตรอดหรือจะไล่ฆ่าซอมบี้ก็ตามใจ คนเล่นเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย